เดี๋ยวนี้แพงทุกอย่าง
อ่ะปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน
เออทำทำสมัยนะนั่งนั่งแบบสบายเลยไม่มีการหงายไม่มีการย้ำหน้า
พาย อ่ะอ้ำ งำอ้ำอ้
แม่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 
พี่ พี่ปุ๋ยออกมารถ
ำ อ้ำ
อุ้ยพี่พันไม่
ไม่ใช่พี่สาวสิต้องเป็นอะไรแล้วเนี่ย
เคี้ยว
นะ
เอาน้าโอ้โห
งำงำ
คุณ
เป็นน้า
งำ
น้าเลยเหรอ
เป็นน้าคนแล้วแก่แล้วเนี่ย
เก่งนะรู้ว่าเป็นหน้าน่ะ
อุ้ยปันเป็นน้าเลยเหรอ
แก่แล้วเป็นน้าเนี่ย
เอ๊ะสมอง จับก่อน
คุณน้า คุณน้าปานค่ะ
อ่ะ
น้าปานป้อน
เออ
ป้อนอย่าใส่ช้อนเข้าไปลึกนะคะ
ข้าวหลานแล้วน้าปาน
เดี๋ยวแทงคอน้องอ่ะ
ค่อยๆ
งำอ้ำ
ค่อยๆ
เอ
โอเค
อ เก่งจังเลย
เก่ ง
เก่งทั้งคนป้อนคนกิน
พี่บีมเอามาให้หนูหน่อย
อ่ะ
นี่แอร์เปิดอยู่ปะวะรถ
อ้ำ เปิดอยู่ตรงนี้เย็นอยู่
พี่นะอยากให้มัน
ค่ะ
อ้ำ
อยากให้ไอเนี้ยพันฟังหักอ่ะ
เดินเป็นไหม เดินไม่ได้
แม่แม่แม่
เฮ้ ย
นี่
หัวเราะ
นี่
เอ้ย
เดี๋ยวน้องร้องนะ
เอ้ย อะไร
เออ
เอาน้อยๆเอาน้อยๆค่ะ
เอ้ยอะไร
น้องไม่มีฟันน้องเคี้ยวไม่ทันเอา
เออลอง
โทษนะ
เดี๋ยวนะคะเอาน้อยกว่านั้นอีกนิดนึงนะคะ
ลองไหมเนี่ย
อ่ะ
เอาใหม่ดิ
เป่าปะ
เป่านิดนึงเป่านิดนึงเผื่อมันร้อง
เดี๋ยวเราลองดูนะ
อ่ะพายครับพาย
เฮ้ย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 จะหยดจะหยดแล้ว
น้องพาย
พายครับ พายครับกินข้าวลูกอ่ะอ้ำ
อ้าว
อ่ะ
พี่
อ้าว
สนใจ
บีมหยุดก่อนจะกินข้าว
สนใจจะเล่นละ
อ้ำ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 
เออเก่งจังเล่
อ้ำเก
ย
ง
พี่ขอยืมแป๊บ
กินข้าวก่อน
อืม
ได้ที่นั่งดี
เด็กบ้ายอ
มีแต่คนรุมล้อม
ชอบป้อนหนูค่ะ